สวัสดีจ้า ช่องนู๋เอ๋ Channel เด้อจ้า เอจะพามาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นจ้าอย่าเข้าไปเบิ่งกันเลย Let's go เฮาไปย่างชมกันเลยจ้าพี่น้อง ไปกันเลย แบบบรรยากาศรอบๆจ้าพี่น้องจ้า เขื่อนแบบกว้างขวาง นี่เขาก็สิแล่นออกกำลังกายจ้ะ บริเวณตรงนี้ นี่จ้ะเอกสิพาย่างเบิ่งเรื่อยๆ สวยงามคักจ้ะเห็นมารอบสองแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวเฮาย่างไปกันเลย นี่จ้ะเป็นสะพาน นี่จ้ะสะพานย่างไปตรงนี้เด้อจ้ะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งข้างๆก่อน นี่จ้าเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตรงแม่น้ำตรงนี้ไกลๆนี่จ้ะพี่น้องมันจะสุดยาวไปตรงพุ่นนี่เดี๋ยวจะพาย่างไป จะพาย่างไปสะพานเลยจ้ะ ย่างไปกันเลย Let's go เที่ยวชมบรรยากาศ สวยๆกันเลยจ้า นี่จ้ะพี่น้อง กว้างขวางงามคักจ้ะ เดินไปเลย อืมต้นไม้ใหญ่ นี่จ้างามคักพุ่นน่ะ สวยๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เดินไปกันเลย นี่จ้ามาชมกันสวยๆเลยจ้ะ อืม ไปกันเลยจ้า ถือกล่องเองว่ามีคนถือให้ ไปกันเลย มาตอนเช้าๆจ้ะพี่น้อง คนยังบ่ค่อยหลายจ้ะ เดินกัน นี่จ้ะ บริเวณรอบๆเดี๋ยวสิย่างถอยหลังเด้อบัดที่นี่ นี่จ้ะบรรยากาศดีครับพี่น้องเอ้ย ไปกันเลยจ้า สวยๆ จากข้างล่างนี่จะเป็นหม่องที่เขาให้ปลาเด้อจ้ะมันจะมีแพเนี่ยจ้ะ แพตรงเนี่ยสีเขียวๆเอซูมให้เบิ่งเนี่ยจ้ะ คือเราเราสามารถลงไปให้ปลาให้อาหารปลาได้นี่จ้ะบริเวณลงเอสิย่างไปตรงนี้เด้อจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่พามาชมตรงนี้ก่อนจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเราค่อยลงไปตรงที่เขาให้อาหารปลา ตรงแพนี่จ้ะมันจะเป็นแบบธรรมชาติสวยงามครับนี่จ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นร้านอาหารเด้อจ้ะ นี่จ้ะเราสามารถเดินไปไกลๆได้นี่จ้ะ ต้นไม้ต้นไรกันหลาย โอ้ยมักแต่ว่าต้นไม้หลายนี่แหละพี่น้องเอ้ยร่มรื่นดี นี่จ้ะเดินไป สุดเลย มักบรรยากาศแบบนี้เช้าๆมาเล่นออกกำลังกายเนาะพี่น้องเนาะ สวยๆเลยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องนี่จ้ะนี่จะเป็นโขดหิน มันนั่งชมวิวได้จ้ะเนี่ยมายืนชมวิว นี่จ้ะเอกก็จะยืนอยู่หม่องนี้ ตอนนี้มันยังมีหมอกอยู่เลยจ้ะตอนนี้มันเจ็ดโมง นี่จ้ะกว้างขวางสวยงามคักจ้ะ เอกก็สิยืนอยู่บนโขดโขดหินนะจ้ะพี่น้อง มันก็สิเห็นอย่างคักนี่จ้ะ เอสิย่างลงไปอีก อืม จุดชมวิวจ้ะ นี่ก็สิเป็นหมองนั่งกินร้านอาหาร นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ยเหมือนทะเลหมอกเลยเนาะ ตอนเช้าๆพุ่นน่ะสุดลูกหูลูกตาเอสิพาย่างไปตรงพุ่นเด้อจ้ะเดี๋ยวเอพาลงไปข้างล่างก่อน เดี๋ยวเฮาย่างลงไปข้างล่างกันเลยเด้อจ้าไปทาง ถือกล้องเองถ่ายเอง <laughs> นี่จ้ะ ย่างลงมาเลยจ้า นี่จ้ะ จะให้เบิ่งนี่จ้ะ มันจะพานลงมา อืม นี่จ้ะ บรรยากาศ นี่สวยบ่จ้า แสงอาทิตย์เบาๆย้อนแสงนิดนึงเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เดี๋ยวเอสิถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวก็สิไปถ่ายตรงนู้นเด้อจ้ะ ไปกันเลย นี่จ้ะจะเป็นโขดหิน จะเขียนว่า วังมัจฉา เดินไปกันเลยจ้า นี่จ้ะ มุมนี้เราสามารถมายืนถ่ายรูปสวยๆได้จ้ะพี่น้องนี่ จ้ะเอจะแบบหันมาทางเอเด้อจ้ะ นี่จ้าสามารถแบบยืนถ่ายรูปแบบแอปแบบสวยๆได้จ้ะพี่น้องนี่จ้ะมันก็จะเห็นวิวแบบไกลๆจ้ะพี่น้อง เนี่ยสวยสุดยอดเลยความงาม นี่จ้ะโขดหิน น่าถ่ายรูปค่ะ นี่บริเวณนี่ กว้างขวางสุดลูกหูลูกตาเลยพี่น้องเอ้ยนี่บริเวณลงไปวังมัจฉาของเฮา ก็สิมีต้นไม้สวยงามนี่จ้าเดินลงมาเลย ตามอีมาเลยจ้าพี่น้องจ้า นี่จ้ะ โขดหินยังไงเขามานั่งแบบปิกนิกอย่างนี้สิก็ได้จ้ะ นั่งกินเบาๆสงกรานต์จิบเบียร์เย็นๆนี่จ้ะ ทางลง นี่โอ้เสียงป่าแม่บึ๊บบึ๊บเลย นี่จ้ะโขดหินเบิ่ง เหมือนอยู่ต่างประเทศเลยอ่ะ สวยงามมากเลยจ้ะพี่น้องเบิ่ง ที่หันมาแบบเห็นหน้าตัวเองเหมือนแบบอารมณ์ที่เขากำลังถ่ายรูปอยู่จ้ะคือแบบ สวยอ่ะดู วิวแบบว่าเหมือนทางประเทศเลยอ่ะสวยๆเลิศๆเลยจ้ะพี่น้องเบิ่ง น่ะ วังมัจฉาของเรา โอ้โหหนามาถ่ายรูปแฮงอ่ะ นี่จ้ะพี่น้องเอ้ยเนี่ย สวยอ่ะ ตรงนี้เป็น signature เลยจ้ะพี่น้องเนี่ยจ้ะ นั่งถ่ายรูปบรรยากาศน้ำทะเล เบาๆสีน้ำแบบสวยๆ เลิศๆเลยจ้ะ อื้อหือ signature เลยจ้า จ้ะที่พามาเบิ่งน้ำมีปลาน้ำนี่ ซูมซูมนี่จ้ะปลา โอ้โหโอ้โหแหวกว่ายไปเลยจ้า เดี๋ยวเฮาย่างไปแบบฝั่งนู้นเลยจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เอกำลังจะพาย่างไปแบบสุดทางพุ่นเด้อจ้ะ มันจะมีอีกทางหนึ่ง โอ้ย เมาแฮงจ้ะพี่น้อง มัน มันยาวแฮงอ่ะ เอจะพาย่างไปเรื่อยๆจ้ะ นี่จ้ะ ย่างตามเส้นทาง ไปกันเลยนู่นยาวบ่จ้ะยาวไปเลยพุ่นน่ะ เมื่อยหอบแล้ว หายใจบ่ออก นี่จ้ะ เบิ่งค่ะ พระอาทิตย์กำลังขึ้น ไปกันเลย เดินแบบสวยๆ เดี๋ยวไปดูตรงนู้นก่อนค่ะ อืม อืม โอ้ยเมื่อย เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว ย่างไปเรื่อยๆเดี๋ยวเอสิถ่ายฟังตรงนั้นให้เบิ่งเด้อจ้ะ นี่เอขึ้นมาถึงนี่จ้ะจะถ่ายอีกมุมหนึ่งพี่น้องเบิ่ง มุมนี้กว้างขวาง ขออภัยเสียงเด้อจ้ะแหบนิดนึงเมื่อยอย่าเข้าไปกันเลย จ้ะ เดินไปเลยจ้ะ แดดกำลังออกเด้อจ้ะพี่น้อง ตอนนี้มันเช้าคนยังบ่มาหลายปานใด สิพาแบบไปสุดกับคือสิบ่สุดดอกไกลคัก พุ่นน่ะจ้ะพู้น สิพาไปเบิ่งแค่ตรงนี้เด้อจ้ะ ตอนนี้เริ่มแบบเมื่อย หอบหอบ ไผอยู่ใกล้ๆก็มาเที่ยวนำกันเด้อจ้ะ แวะมาหากันได้ ทางกลับบ้านจ้ะพี่น้อง พอดีแบบเดินทางจะกลับบ้านเพชรบูรณ์จ้ะ มันก็ผ่านจังหวัดขอนแก่นเนาะจ้ะ ก็เลยแบบพากันแวะ เที่ยวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตรงข้างล่างเด้อจ้ะ พุ่นน่ะจ้ะพี่น้องสวยคัก อืมคุณน่ะ ธรรมชาติอันสวยงาม เลิศมากเลยค่ะ เลิศเลิศเลิศ นี่จ้ะเบิ่งมุมนี่ นี่พี่น้อง สวยงามเลย นี่จ้ะ มื้อนี้กับเมื่อยเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เอกก็ฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติ้ง แจ้งเตือนให้เอในเด้อจ้า เอขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ช่องเล็กๆ นู๋เอ๋ Channel เอฟแบบลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย